คนที่เข้ามาทำธุรกิจออนไลน์ และสิ่งที่หลายคนผิดพลาดก็คือว่าไปหาสินค้าก่อน ค่อยจะออกมาไลฟ์สดเคล็ดลับแรกเลยนะคะ ก็คือเราต้องหาตลาดก่อนเป็นสิ่งแรกถ้าคุณไม่มีทักษะอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณสามารถที่จะพัฒนาและฝึกฝนได้ อย่างเช่นพี่น่าเองเนี่ยเมื่อ 4 ปีที่แล้วพี่น่าก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่มีทักษะในการออกมาไลฟ์สดค่ะ แต่ว่าพี่น่ารู้ว่าการที่เรานะคะสามารถพัฒนาได้หรือออกมาไลฟ์สดได้แล้วเราจะมีโอกาสอีกมากมายนะคะ ที่สามารถต่อยอดได้เคล็ดลับที่2นะคะนั่นก็คือคุณต้องรู้ว่าตัวคุณเองอะค่ะมีดีอะไรนะคะ หรือสิ่งที่คุณทำแล้วคุณมีความสุข วันนี้แน่นอนค่ะ การออกมาหน้ากล้องนะคะ หรือการหารายได้เสริมเนี่ยถ้าคุณไม่นำตัวตนของคุณค่ะออกมาในหน้ากล้องค่ะ จะบอกว่านะคะคู่แข่งเยอะมากแล้วคุณจะไม่สามารถที่แข่งขันเรื่องของราคาได้เลย ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณนะคะสร้างแบรนด์ตัวเองอยู่ในหน้ากล้อง ใครก็ตัดราคาคุณไม่ได้ค่ะ มันคือข้อดีของการที่เราต้องขายตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ เคล็ดลับที่ 3 ค่ะ นั่นคือการใช้สื่อเครื่องมือที่คุณจำเป็นต้องเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ หลังจากที่คุณสามารถนำตั้งแบรนด์ตัวเองเสร็จแล้ว สามารถนำตัวตนของคุณนะคะออกหน้ากล้องแบบมืออาชีพแบบพี่หน้าแบบนี้นะคะ จากนั้นค่อยๆนะคะทำการตลาดให้เป็นก็คือการใช้สื่อเครื่องมือนะคะ ไม่ว่าจะขยายในช่องทางอื่นๆ เพิ่มเติม นั่นคือการต่อยอดในอนาคตที่คุณจะต่อยอดได้แบบไม่รู้จบนะคะ วันนี้ค่ะการเริ่มต้นการที่ทำทันทีนะคะ อย่าคิดเยอะ เมื่อไหร่ที่เราคิดเยอะค่ะ สมองของเรานะคะ เราก็จะถูกหลอก เราต้องหลอกสมองค่ะว่าวันนี้เราต้องทำทันทีโอเคไหมเราทำทันทีเนี่ยเราจะเห็นความผิดพลาด เราจะเผชิญกับความผิดพลาด ไม่ความไม่สมบูรณ์แบบ ความไม่ perfect นะคะ แต่เราจะเติบโตและเก่งขึ้นในทุกๆวันค่ะ เชื่อพี่ลีน่าค่ะ เพราะพี่ลีน่าเป็นคนหนึ่งที่ไม่กล้าออกหน้ากล้องมาก่อน และไม่เคยคิดว่าตัวเองนะคะ สามารถที่จะเป็นโค้ชการตลาดที่ดีได้ แต่วันนี้ค่ะพี่ลีน่าเรียนรู้และพัฒนาตัวเองนะคะ ขัดเกลาจนสามารถนะคะช่วยเหลือผู้คนได้มากมายเลยค่ะ ฉะนั้นวันนี้นะคะ เริ่มต้นที่การทำทันทีโอเคไหมคะ คนที่ประสบความสำเร็จค่ะ จะไม่รอให้พร้อมนะคะ วันนี้อยากให้ทุกคนนะคะ เติบโตไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ